สวัสดีทุกคนนะครับผมมาพบกับมองดูหนัง วันนี้ครับผมจะมา reaction เป็นหนังนอกกระแสกันหน่อยละกันนะ อย่างเรื่องนี้เลยนะครับ Where It All Ends มหาวิบัติวันสิ้นโลก
อพยพด่วน VASTStudio NipanStudio ได้ร่วมกันสร้างภาพยนตร์สั้นมหึมา กับความวิบัติของมนุษย์โลก มหาวิบัติวันสิ้นโลก
โดยเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นภาพยนตร์สั้นนะครับที่ทำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอุกกาบาตชนโลกนะครับและที่สำคัญคนไทยเป็นคนทำนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเครดิตให้ตรงนี้เลยเออเดี๋ยววันนี้ครับเราก็จะมาลอง reaction หนังของฝีมือคนไทยกัน โดยหนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่ามหาวิบัติวันสิ้นโลกเนาะโดยเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กสามคนนะครับที่เพิ่งรู้ว่าอุกกาบาตจะชนโลกนะแล้วก็ทำให้ต้องหนีจากภัยวิบัติครั้งนี้อะไรประมาณนั้นนะผมก็ไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องที่แน่ชัดละกันเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย
จะว่าไปมันก็ดีเหมือนกันนะ ที่ในช่วงเวลาแบบนี้ มันทำให้เราได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคนอะ
ดาว เรามีอะไรอยากจะบอกเธอมานานแล้วอะ
โอ้มูดโทนดีมาก
คือว่า
อุกกาบาตเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ กิโลเมตรนะฮะ ซึ่งเข้ามาใกล้โลกของเรา
เฮ้ย
เพราะฉะนั้น
มูดโทน
ขอให้อพยพออกจากจุดที่อุกกาบาตจะตก
ดีมากตัดต่อดีมาก
อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันจะพุ่งชนโลก
เดี๋ยวนะตะกี้พูดว่าอะไรนะ ออกมาจากรถ
ซาวมาอลังการมาก
เวลาก็ยิ่งเหลือน้อยลงทุกวัน อย่าให้ตัวเองต้องมานั่งเสียใจในสิ่งที่ทำได้ แต่กลับไม่ทำเลย
เย้อลังการมากมหาวิบัติวันสิ้นโลก เร็วๆนี้
ต่อให้โลกสลายก็ไม่คลายรักเธอ
มีเพลงด้วย เป็นเพลงไทย อ๋อ รู้สึกว่าเขาจะนำฉายที่โรงภาพยนตร์เชียงใหม่ด้วย โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วกับกับภาพยนตร์สั้นเรื่องมหาวิบัติวันสิ้นโลกนะครับ ความรู้สึกแรกที่ดูนะครับ ผมรู้สึกว่า mood and tone นะมันค่อนข้างโอเค แล้วก็ ซี จี ของเขารู้สึกว่าอลังการมากทำให้ผมอะอยากไปดูเลยจริงๆนะครับผมอยากดูแบบฉบับเต็มเลย แล้วผมก็ไปสืบมาอีกทีว่าคนที่กำกับหนังเรื่องเนี้ยเขาคือ NipanStudio NipanStudio คือคนที่ทำแบบทำ ซี จี แบบระดับสุดยอดอะระดับที่ผมแบบโอ้โหฮอลลีวูดชัดๆเลยอะถือว่าสุดยอดจริงๆนะ ก็ฝากให้ทุกคนไปติดตามด้วยนะ กับมหาวิบัติวันสิ้นโลกนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Banana Split ด้วยนะครับผม และรายการมองดูหนังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> บ๊ายบาย พูดอะไรก็ไม่รู้